อย่าไปตั้งใจพูดกระทบให้คนเจ็บใจ หากมีสิ่งใดต้องสื่อสารก็ควรสื่อสารด้วยวุฒิภาวะ ตั้งสติ ใจเย็นๆ แล้วพูดคุยกันดีๆ หลายคนชอบพูดกระทบ พูดเสียดสีจนเป็นนิสัย เป็นความเคยชิน การทำเช่นนี้หากพิจารณาให้ดีย่อมเห็นว่า แทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ถ้าจะได้ก็แค่ความสะใจชั่วครู่ แต่เราต้องแลกมาด้วยผลเสียระยะยาวที่จะเกิดกับตัวเอง เป็นการฝึกนิสัยไม่ดีให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองหมดความน่าเชื่อถือ ซ้ำร้ายคือการพูดลักษณะนี้ ยิ่งทำให้เรื่องราวบานปลาย กลายเป็นไฟลามทุ่ง แทนที่จะลดปัญหา กลับกลายเป็นการเพิ่มปัญหา ยิ่งทะเลาะกันมากกว่าเก่า แล้วเราก็เหนื่อยมากขึ้น อันที่จริงแม้อีกฝ่ายไม่มีเหตุผล ตัวเราเองก็ย่อมต้องมีเหตุผลให้มากกว่า เพราะมีทางนี้เท่านั้นที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เมื่อต้องการสื่อสาร เมื่อต้องการพูดคุย ให้ระลึกไว้เสมอว่าเราต้องทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็ก และต้องไม่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ บทความของพศิน อินทรวงศ์